แสดงปฐมเทศนาแล้วทีนี้เราก็จะไปที่นิพพานค่ะ
ที่นิพพาน
กุสินารา
กุสินารา
กุสินารามกุฏพันธนะเจดีย์
พระกุฏพันธนเจดีย์เนี่ยเป็นที่ถวายพระเพลิง แต่ที่ปรินิพพานท่านเรียกว่าสาละวโนทยาน
อุทยานของต้นสาละ
เอาเป็นอุทยานหลวงเรียกกันอุทยานหลวงที่มีต้นสาละมาก
ค่ะ
เป็นอุทยานของเจ้ามัลละ
เป็นกษัตริย์วงเล็กๆเลยเหรอคะเจ้ามาละเนี่ยค่ะ
พระองค์ ในราชวงศ์มัลละนี่ถ้าว่าโดยวงกษัตริย์ไม่เล็กนะ แต่ถ้าว่าโดยดินแดนเล็ก
อ๋อค่ะ
คืออาณาจักรนะเล็กแต่วงกษัตริย์นะใหญ่เพราะว่ามีเชื้อพระวงศ์สืบเนื่องมาจากแว่นแคว้นอื่นด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่ง พระองค์เลือกที่นี่ เลือกประสูติแล้วเลือกที่ตรัสรู้แล้วเลือกที่แสดงธรรมแล้วพระองค์ก็เลือกที่นี่เป็นที่ปรินิพพาน
ทำไมเลือกที่นี่คะทั้งๆที่เป็นแว่นแคว้นเล็ก
ในพุทธประสงค์เนี่ย พระองค์อยากให้เราท่านทุกคนเนี่ย
ๆค่ะ
มีความเชื่อเรื่องของกรรม
ค่ะ
เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
เพราะคนบางคนก็ไม่เชื่อแม้ปัจจุบันนี้ก็ไม่เชื่อว่าชาติหน้ามีนรกสวรรค์มี พระองค์มาที่นี่ประสงค์จะตรัสเรื่อง มหาสุทัศนสูตรคุณอันได้เปิดไปดู
มหาสุทัศนสูตร
มหาสุทัศนสูตรเนี่ยเป็นประวัติของพระองค์เอง พระองค์เคยเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิปกครองถูกต้อง
ยาวเลยค่ะ
ยาวอันนี้คัดมาเพียงบางตอนนะยังยาวกว่านี้อีก
ค่ะ ค่ะ
นะ ฉะนั้น มหาสุทัศนะเนี่ยเป็นประวัติของพระองค์เองแล้วพระองค์ไม่อยากตรัสที่อื่น
ค่ะ
อยากตรัสที่นี่
ค่ะ
ที่ตรงนี้ แล้วใน ในเหตุการณ์ที่พระองค์เดินทางมากว่าจะมาถึงเนี่ย พระองค์ฉันภัตตาหารครั้งสุดท้ายที่บ้าน นายจุนทะ
ที่ว่าเป็นเนื้อสุกร
แล้ว ถูกต้องแล้วก็ เสด็จมาก็กระหายน้ำ ให้พระอานนท์ไปตักพระอานนท์บอกเกวียนผ่านไปน้ำขุ่นพระองค์รับสั่งอีกรับสั่งอีก พระอานนท์ก็เอาบาตรไปตัก พอน้ำมาถวายพระอานนท์ก็ยกย่องอู้พระพุทธเจ้านี่มีฤทธิ์มาก น้ำขุ่นยังใสได้ พระพุทธองค์บอกอานนท์ไม่ใช่อย่างนั้นน้ำที่ขุ่นนี้ขุ่นด้วยเศษกรรมที่ตถาคตเคยทำไว้ยาวนานมากแล้ว งั้นพระองค์อยากให้เราเชื่อกรรมว่ากรรมบาปเนี่ยแม้น้อยนิดยังมาส่งผลในวัน
ขณะที่พระองค์ท่านเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว
ปรินิพพาน พระพุทธเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว
บรรลุแล้ว
บรรลุแล้ว
ใกล้จะปรินิพพานแล้ว
ใกล้จะปรินิพพานแล้ว
กรรมก็ยังมา
เศษกรรมด้วยซ้ำไปไม่ใช่ตัวกรรมนะ
เศษกรรม มาเป็นน้ำขุ่นให้ให้ได้
มาเป็นน้ำขุ่นให้
ฉัน
คิดดูว่า กรรมบาปกรรมเนี่ยน่ากลัวขนาดไหนพระองค์ทรงชี้ให้เราเห็นเลยว่าบาปกรรมเนี่ยน่ากลัว
ค่ะ ดูเถิดสังขารไม่เพียงใคร ให้เพียงสังขาร
คือคือหมายความว่า สังขารเหล่านี้มันไม่เที่ยงไม่จีรังไม่ยั่งไม่ยืนย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ให้เราตั้งมั่นอยู่ในธรรมะคือความไม่ประมาท ในพุทธดำรัสสุดท้ายนะ
เราควรจะคิดให้ได้ ว่าชีวิต จะไปยังไงต่อใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง ต้องคิดให้ได้ที่คุณนานใช้ศัพท์เนี่ยถูกแล้วคือต้องคิดให้ได้แล้วจะต้อง
ค่ะ
พินิจพิจารณาว่าแม้พระพุทธเจ้า ยังปรินิพพาน แล้วเราซึ่งเป็นคนธรรมดา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
จะไม่ตายได้อย่างไรเนี่ยนะคือ
<laughs> แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย พระองค์ก็ยืนยันแล้วว่า พระองค์เคยเกิดที่นี่เคยตายที่นี่แล้วพระองค์ก็เลือกมาแสดงธรรมที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาโปรดนักบวชคนหนึ่งชื่อสุภัททะ เพียงคนเดียวนะแต่นายสุภัททะนี้ คนอื่นโปรดไม่ได้ โปรดได้คนเดียวคือพระพุทธเจ้า นั่นก็คือ พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดหาประมาณไม่ได้แม้เพียงคนหนึ่งพระองค์ก็ไม่ละเลย
อย่างนี้ทำให้คิดเหมือนกันใช่ไหมคะท่านว่า หน้าที่อย่างหนึ่งในการที่จะชักนำคนไปในทางที่ดี
เชิญพร
มันควรจะเป็นหน้าที่ของมนุษย์มนุษย์ในโลกนี้
มนุษย์ในโลกนี้คือเราเราท่านท่านนี่แหละ
ค่ะ
ที่ที่
ที่มีโอกาส
ที่มีโอกาสนั้นถ้าหากว่า
ทางไหนที่เป็นทางที่ดี
ถ้าหากว่าใคร เชิญเราชวนเราไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าพูดภาษาหลวงพ่อเนี่ย ถ้าขาไม่หักหรือว่าตาไม่บอดถ้าไปได้เนี่ย ควรไปอย่างยิ่งแล้วไม่ควรไปครั้งเดียวอย่างหลวงพ่อเนี่ยมีผู้ให้ไปอเมริกาหรือประเทศอื่นทุกปีแต่ว่าขอขอเลือกที่จะไปอินเดีย
ทำไมคะหลวงพ่อ
คือไปอินเดียแล้วเราเราได้นะเราได้มาก หนึ่งเหมือนเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าใกล้ชิด ไม่ได้หมายว่าประเทศอื่นไม่ดีๆประเทศอื่นดีหมดนะแต่ประเทศเหล่านั้นเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาตใช้ศัพท์ว่าเหมือนเราไปเที่ยวเฉยๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นการรับประทานอาหารก็มีแต่ปริมาณอาหาร
บางคนบอกว่าตายแล้วเอาไปไม่ได้
ใช่แต่ไม่มีสารอาหารฉะนั้นไปอินเดียเนี่ยเหมือนเราไปรับสารอาหาร
ค่ะ
คือคือกากอาหารมันก็คนเราต้องขับถ่ายทิ้งแต่สารอาหารเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสารอาหารนี้มีประโยชน์ต่อจิตใจ ที่แน่ๆคือ เราเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นเทวทูต
และเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเลย
เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้
และติดตัวไปด้วยนะคะ
ติดตัวไปด้วยได้
ค่ะมีความสงสัยว่า พระพุทธรูปนะคะ ปางปรินิพพาน ช่างเหมาะเจาะงดงาม ซึ่งทำให้คนก้าวแล้วน้ำตาไหลถ้าไม่ตั้งสติให้ดีเนี่ย
ก็อันนี้มาจากศรัทธาผู้เลื่อมใส
ค่ะ
ได้ไปสักการะแล้วได้ให้นายช่างสร้างไว้ คือถ้ามีทรัพย์แล้วควรจะสร้างสิ่งให้คนอื่นได้รับประโยชน์ด้วย พุทธรูปองค์นี้องค์เดียวเนี่ยให้คนเกิดศรัทธาได้เป็นล้านคน
ค่ะ
ทั้งทั้งที่เจ้าของตายไปแล้ว
คือเวลาที่เราไปพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้เนี่ยนะคะ
เดินบอล
เราจะเห็นคนน้ำตาไหล แต่ถ้าไปที่
กุสินารา
กุสินาราเราจะเห็นคนร้องไห้
ร้องไห้
<laughs> ใช้คำว่าเห็นคนร้องไห้
เป็นเป็นร้อยนะ
เห็นคนร้องไห้
ไม่ใช่ พระร้องด้วยนะ
ค่ะ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อคณะศิษยานุศิษย์คงไม่ว่า
ค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมมังคลาจารย์หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ
ค่ะ
แสดงธรรมหรือเทศได้ทั้งโลก มีที่เดียวที่เทศไม่ได้หลวงพ่อร้องไห้คือในวิหารปรินิพพานนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เลยแล้วหลวงพ่อก็ร้องไห้เลย
หลายครั้งไหมคะ
หลายครั้งทุกครั้งที่ไป
ทุกครั้งที่ไปร้องไห้
ร้องไห้แล้วในเมืองนี้เทศไม่ได้ทั้งเมือง เพียงเอ่ยหลวงพ่อก็ร้องแล้ว หลวงพ่อบอกว่ามีความตื้นตันแล้วมันสูญเสียบุคคลที่รักเป็นอย่างยิ่งหลวงพ่อพูดเองนะ หลวงพ่อบอกห้ามไม่ได้
โยมก็เหมือนกันค่ะ ไปทีไรก็ไม่ หันไปต้องมีคนร้องไห้ ไม่ซ้ายก็ขวาหรือไม่ก็ต้องปาดน้ำตากัน
เดินพร เดินพรนั่นคือความที่เราเหมือน เหมือนสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักยิ่งนะ
ค่ะ
อาการร้องนี่มันเกิดจากข้างใน
ความตื้นตันนะคะ
ไม่ใช่เกิดจากข้างนอกนะ
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่าสิ่งที่เราจะยึดได้ในฐานะที่เราเป็นคนพุทธนี่คือธรรมะที่พระพุทธองค์ให้ไว้
เพราะนั่นคือองค์พระศาสดานะพระพระองค์ตั้งพระธรรมกับพระวินัยเนี่ยคือพระศาสดา
ตัวแทนเลยค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันพระศาสดายังอยู่กับเรา ไม่ได้ไปไหน
เราจาริกไปกราบสักการะสังเวชนียสถานทั้งสี่
เดินพร
ครบ แต่ที่หนึ่งที่เหมือนกับว่าจะเป็นสิ่งที่มีความหมายมากสำหรับคนพุทธที่ไปกันเนี่ยนะคะเพื่อรู้จักอินเดียมากขึ้นคือเมืองพาราณสี
เดินพร
จะได้รับคำอธิบายว่าพาราณสีคือเมืองที่ไม่เคยตายเลย มาเป็นพันๆปี
เป็นหลายพันปี
หลายพันปี
หลายพันปีไม่ใช่แค่พันมีหลายพัน
แล้วก็มีแม่น้ำคงคา
แม่น้ำคงคา
แม่น้ำคงคาเนี่ยคนไทยก็มีความรู้สึกตื่นเต้นเราเรียนเรารู้จักมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วคนก็มักจะเห็นว่ากองไฟที่ไม่เคยมอดดับริมแม่น้ำคงคาความยิ่งใหญ่ จริงๆแล้วเวลาที่เราไปพาราณสีเนี่ยหลวงพ่ออยากจะให้ให้เราเราเนี่ยรู้สึกหรือตระหนักอะไรบ้างคะ
คือคือในส่วนของความเชื่อของคนอินเดียนะเขาก็
ค่ะ
มีความเชื่อว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยมาจากสวรรค์
ค่ะ
งั้นเมื่อมีผู้เสียชีวิตเขาก็อยากจะให้ไปอยู่กับพระพรหม
ค่ะ
เออโทษทีไปอยู่กับพระศิวะ การจะไปอยู่กับพระศิวะได้มันก็ต้องผ่านแม่คงคาก็เลยนำสรีระร่างของผู้ตายมาเผาที่นี่ แล้วก็นำกระดูกนำเถ้าลงไปในนั่นเป็นความเชื่อ
ค่ะ
ของคนฮินดู ซึ่งเขาก็เชื่อของเขาอย่างนั้นแต่ในมุมของเราเป็น พุทธะเนี่ย เราก็ต้องมองสรรพสิ่งเหล่านี้ว่าโอ้ชีวิตนี้ไม่มีอะไร จริงจังยิ่งใหญ่อะไรเลย
สุดท้ายก็เป็นกองอยู่ตรงนั้นกันทุกคน
อาเศรษฐีมหาเศรษฐีก็มานอนเนี่ยมานอนอยู่ริมฝั่ง
มหาเศรษฐีก็เผาตรงนั้นเหรอคะ
เผาตรงนั้นนั่นคือที่ที่เผาคนชั้นสูงเท่านั้นนะ คือไม่ใช่ว่าใครก็จะเผาได้แล้วพราหมณ์จะเป็นผู้ทำพิธี
ค่ะ
งั้นเราก็ให้พิจารณาอย่างนี้ว่าเรามัน เรามันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย ให้มองให้มองเป็นมุมธรรมะ ให้มองเมืองพาราณสีว่า
อืม
สอนธรรมะอะไรเราบ้าง
ค่ะ
อย่าไปชมเฉยๆอย่าไปชมแค่ความเป็นเมืองพาราณสี
ค่ะ ค่ะคราวที่แล้วที่โยมไปเนี่ยประทับใจมาก คือลงเรือที่ที่อีกฝั่งหนึ่งที่
เรียกว่ารามนคร
รามนคร
รามนครเป็นเป็นเป็นวังที่ประทับของพระเจ้าพรหมทัต
พระเจ้าพรหมทัตนี่ในยุคไหนคะ
พระเจ้าพรหมทัตเนี่ยถ้า ถ้าพูดกันจริงๆเป็นเป็นพระนามเป็นตำแหน่งนะฮะไม่ใช่เป็นชื่อเป็นตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อองค์ใดก็ตามครองราชย์ก็จะเรียกว่าพระเจ้าพรหมทัต
พรหมทัต
พรหมทัตก็สืบต่อมาตั้งแต่สมัยนู้นสมัย
ก็นิยายนิทานก็พระเจ้าพรหมทัตตลอด
ก็ ไม่ไม่รู้ พระพุทธองค์ก็ อุบัติขึ้นที่นี่ก็เป็นพระเตมีเป็นพระสุวรรณสาม
ค่ะ ค่ะ
ก็พระชาติหลายพระชาติอยู่ที่เมืองพาราณสีนะก็คือพระเจ้าพรหมทัตแต่ไม่ใช่องค์เดียวกัน แต่ชื่อเดียวกันเป็นตำแหน่งเจ้าครองเมือง
เป็นตำแหน่งเจ้าครองเมือง เพราะฉะนั้นเจ้าครองเมืองพาราณสีก็จะอยู่ที่รามนคร
ที่รามนคร
ตำแหน่งก็คือพระเจ้าพรหมทัต
พรหมทัต
ค่ะ วังที่นั่นเนี่ยทุกวันนี้เป็น
เป็น
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ขึ้นกับ กรมศิลปากรของประเทศอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
เป็นสมบัติของประเทศนะไม่ใช่สมบัติของรัฐ
ค่ะ
เป็นสมบัติของประเทศอินเดีย
พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า
เสด็จที่นั่น เสด็จที่วังพระเจ้าพรหมทัตนะและประทับที่นั่นด้วยนะในสมัยนั้น
ประทับพักแรม
ประทับที่เป็นพระราชองคันตุก ที่ไปเยือนนะ
อ๋อ หลวงพ่ออาจช่วยขยายความตรงนั้นหน่อยว่าพระองค์เสด็จประพาสเนี่ยนะคะในตอนนั้นมีความหมายอะไรยังไงคะ
ว่า ผมมีความหมายมาก มีความหมายต่อเราทั้งหมดหกสิบสามล้านทุกวันนี้
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ใดไม่รู้หรือไม่ศึกษาเนี่ยหลวงพ่ออยากให้กลับไปอ่าน เราจะได้รู้ประวัติศาสตร์ พระราชอุตสาหะของพระองค์พระราชศรัทธาของพระองค์
ค่ะ
แล้วพระคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ค่ะที่ไทยเป็นไทยได้ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ว่าทรง ไทยเป็นไทยได้ทุกวันนี้